สวัสดีครับผม น้าชิตมาหา ที่ดักป่าใส่ป่านะครับ น้าชิตก็มาเจอ รอยพังพอนนะครับ ตามพังน้ำครับน้ำมันแห้งครับ น้ำมันแห้งหมดแล้วครับ แต่นี่เป็นแหลมนะครับ ผมเจอรอยพังพอนตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับมีทั้งรอยไม้รอยไม้รอยเก่านะครับ นี่ครับรอยพังพอนครับ มันจะต่างจากรอยหนูนะครับ รอยพังพอน ครับรอยเก่าก็มีครับ นี่ครับ มันหากินแถวๆนี้นะครับ นี่ครับรอยเก่าเยอะแยะนะครับ นี่ครับ โอ้ใหญ่กว่าหัวมือนะครับ นี่ครับ รอยพังพอนนะครับรอยพังพอนมันจะอ้านะครับ ส่วนส่วนรอยหนูมันจะ เล็บมันจะเลี้ยวยาวนะครับ เลี้ยวยาวแบบนี้นะครับ แต่พังพอนมันจะอ้าเลยครับเต็มที่ครับ ครับผมสำหรับกรงดักนะครับใส่แบบเดิมนะครับ กรงกับไข่นะครับผม ไข่ไก่หนึ่งฟอง ครับเดี๋ยวทำการดักเลยครับผม พอไปรู้ครับผม ลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำการใส่นะครับผม ครับเราเกลียวเหยื่อเรียบร้อยนะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะใส่ตรงแหลมนี่นะครับ ก็ด้านนี้มีน้ำนะครับ ด้านตรงโน้นก็มีน้ำนั่นเป็นแหลมลงมานะครับ ใส่ในนี้นะครับ ไปไปใส่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะใส่ทางนั้นนะครับ แถวแถวโค้งนะครับ นี่มันจะเป็นแหลมนะครับ ด้านล่างก็เป็น มีน้ำนะครับด้านนี้มีน้ำ ครับมันจะแหลมไปปุ๊บครับ แล้วก็ลอยมาอยู่แถวนี้ครับ ข้ามไปข้ามมาก็คือว่ามันก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ ต้องหากินในแนวนี้แล้วครับ นี่ครับการใส่นะครับ ก็ต้องระวัง ด้านบนด้วยนะครับเพราะ ถ้ามันเข้าไปแล้วมันกระเดื่องมันจะดีดนะครับ ด้านบนก็ต้องบุมีไหมนะครับ ต้องลงนะครับ ครับ วิธีใส่ก็ขอตัวอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ำครับตอนเย็นครับ ครับ ลองไปย้ำครับผม ไปย้ำหรือไปใจนะครับผม <laughs> ทางบ้านนาเรียกว่าใจนะครับ <laughs> แต่ทางอีสานเรียกว่าย้ำนะครับเนาะ หรือว่า ไปเช็คไปดูนะครับเนาะ โอ้ติดครับมีตัวครับผม มีตัวครับ นั่นได้ยินเสียงแล้วครับ นั่นเอาภาพลงมาได้ครับ เพราะน้าชิดโดนมาแล้ว โดนปิดการสร้างรายได้นะครับบ่รู้ว่าใคร แจ้งรายงานนะครับ ก็เสียดายนะครับที่บ่ได้เอา รูปลงดูนะครับ เดี๋ยวเช็คกันครับตัวใหญ่บ่ใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากเลย แต่เสียดายเอา เอารูปลงให้ดูบ่ได้ครับโอ้ยมันดุมาก โอ้ เดี๋ยวหน้าเขา นี่ลงกันนะครับ อย่างนี้เสียงครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ประมาณกิโลกว่าครับ เดี๋ยวหน้าขอตัว เอากงเอากันครับ นี่ครับตีหน้าใส่ตะกี้นะครับ เพราะด้านนี้ก็เป็นน้ำนะครับ ตรงนั้นก็เป็นน้ำครับที่ เรามาเมื่อกี้นะครับรอยมันอยู่ด้านนี้นะครับรอยมันอยู่ อยู่แถวแถวน้ำเนี่ยครับ ใต้ต้นไม้นะครับ เนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เพราะนี่มันเป็นแหลมนะครับผม แหลมไปนู่นนะครับแล้วก็โคหกครับ มีรอยตึ้งหมอพาดครับผม หน้าก็ได้ตัวมันครับแต่เอาลงภาพบ่ได้นะครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ ประมาณโลกว่าครับผม เอาหับลงหนักมาได้นะครับ เป็นคนโลกสวยนะครับโลกสวย คนมีอันจะกินนะครับเขาแจ้งรายงานนะครับผม <laughs> น่าก็ลบไปหลายคลิปแล้วครับ คลิปที่มีตั๋วมันนะครับ แต่อันนี้บุ้งมีตั๋วแล้วนะครับ ครับคลิปของหน้านะครับ ผมได้สนับสนุนนะครับที่ว่าจะให้มาทำลายสัตว์นะครับ ตอนนี้น้าชิตก็โดนปิดสร้างรายได้ครับ เนื่องจาก ทาง YouTube แจ้งว่าโดนปิดการสร้างรายได้เนื่องจาก สนับสนุนทารุณกรรมสัตว์นะครับ โดยบ่จำเป็นนะครับผม แต่น้าชิตก็แค่ทำคลิป วิถีของชีวิตนะครับชีวิตของน้าชิตนะครับชีวิตของคนชนบทคนบ้านนอก น่าบ่ได้มีเจตนาที่ว่าจะ ไปสนับสนุนนะครับ อาจจะมีคนแจ้งรายงานนะครับ หรือว่า ถ้าใครบ่ชอบดูนะครับก็ขอให้เลื่อนผ่านนะครับ เพราะเป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับเนาะ ก็ขอให้ สำหรับ คลิปวิดีโอนี่สำหรับ คนที่ชอบดูนะครับคนที่ชอบดูแค่นั้นนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงว่านะ <laughs> ครับจะได้ครับขอตัวกลับบ้านครับ ขอบคุณมากๆครับผม